หวังว่าคงยังไม่ออกมานะ
เฮ้ย
ตั้งฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมารับฉันน่ะ
เออมะนาวนี่ไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เฮ้ย จะไม่ให้ฉันกลัวได้ไงเมื่อกี้ตอนที่ฉันกำลังจะออกจากบ้านฉันเห็นพี่ชายของฉันเนี่ยแต่งตัวพรมน้ำหอมเตรียมตัวจะออกจากบ้านอยู่แล้วนะ
นี่มะนาวคุณตื่นเต้นมากเกินไปแล้วนะครับคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะผมถามพี่ชายของคุณมาแล้วเห็นเขาบอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยเขาจะอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหน
อืม คุณกับพี่ชายของฉันก็เป็นเพื่อนรักกัน ฉันว่าเขาก็คงไม่โกหกคุณหรอกมั้ง งั้น เราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไปครับ มะนาวครับเครื่องดื่มร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับเห็นเขาบอกว่ามีเมนูใหม่ด้วยเดี๋ยวผมไปซื้อให้คุณแก้วหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ อืม งั้นฉันเอา
ชานมหวานน้อยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
งั้นคุณรอแป๊บหนึ่งนะครับ มะนาว พี่ชายของคุณอยู่ทางโน้น งั้นคุณรีบไปหลบก่อนนะครับไปไปไป
เฮ้ย ไอ้ไอ้ตั้ง แกมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
อ้าวฟีฟ่า ไหนแกบอกว่าแกจะอยู่บ้านไม่ไปไหนไม่ใช่เหรอ
เออ เออ ใช่ไอ้ตั้งคือเออฉันมีเรื่องอะไรอยากปรึกษาแกหน่อยอะ ไปไปคุยกันทางโน้น ไปลูก
เรื่องอะไรของแกวะ
นี่ตั้ง ช่วงนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าน้องสาวของฉันเนี่ย ชอบทำตัวแปลกๆว่ะ
แปลกยังไงเหรอวะ
ก็น้องสาวของฉันน่ะสิ ช่วงนี้เนี่ยนะออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลย แต่กลับดึกทุกคืนเลยอะ เอาแล้วตัวเทพเมสซี่ได้บอลแล้วเว้ยเลี้ยงไปหลบขวาหลบหลบยิงยิงไก เยี่ยม มะนาว แกไปไหนมา
เออ คือว่า วันนี้มันเป็นวันเกิดของเฮล่านะคะหนูไปงานวันเกิดของเฮล่ามา โอ้ยนี่ก็ดึกแล้วด้วยหนูเหนื่อยมากเลยอ่ะขอตัวไปพักก่อนนะคะ
เอ๊ะ วันเกิดเฮล่างั้นเหรอ อาทิตย์นี้ เฮล่าเขาจัดงานวันเกิดไป สามครั้งแล้วนี่ และที่สำคัญนะ ช่วงนี้ตอนกลางคืนทุกคืน ก็จะอยู่แต่ในห้อง แล้วก็หัวเราะ ทุกคืนเลยวะ โอ้ ท้องเสียทั้งคืนเลยเว้ย
ไม่เอา งั้นคุณก็วางก่อนสิคะ
ไม่เอา คุณก็วางก่อนสิครับ
อืมไม่เอาหรอกค่ะ ถ้าจะวางคุณก็ต้องเป็นคนวางก่อน
งั้นก็ได้ครับ ถ้างั้นคืนนี้คุณฝันดีนะ พรุ่งนี้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ
มะนาว เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย โอ้ย แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ช่วงนี้น้องสาวของฉันเนี่ย รักสวยรักงามเป็นพิเศษเลยว่ะ
อ้าวพี่ฟีฟ่า ทำไมพี่ตื่นเช้าจังเลยคะ
มะนาวรีบมากินข้าวเช้าได้แล้วเอา มะนาว เมื่อคืนแกนอนกี่โมงนะ แกเนี่ยเลิกนอนดึกได้แล้วนะ แกดูผมของแกสิมันก็มันแถมยังมีรังแคอีก
จริงเหรอคะ ไม่ได้การแล้ว ทำไมถึงมีรังแคแบบนี้อ่ะ มีรังแคแบบนี้ถ้าเขาเห็นมันต้องดูไม่ดีแน่เลยอ่ะ
มะนาว ไม่เป็นไรหรอกนะก็แค่มีรังแคนิดๆหน่อยๆเอง ไม่ใช่สิ ทำไมเดี๋ยวนี้เขาถึงรักสวยรักงามขนาดนี้ ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ น้องสาวของฉัน เขาต้องมีความรักแน่นอน
เออ <laughs> ฟีฟ่า มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอก แกอย่าเพิ่งเดามั่วไปสิ ฉันว่าแกเนี่ยคิดมากเกินไปแล้วนะ <laughs>
เอ๊ะ นี่กระเป๋าของใครเหรอ
เออ ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเนี่ยตั้ง แกมีแฟนแล้วใช่ไหม ทำไมแกถึงไม่ยอมบอกฉันเลยวะ
เอออ๋อ อันนี้มันเป็นกระเป๋าของพี่สาวฉันอะ
<laughs> พี่สาว แกยังจะมาโกหกฉันอีก ไหนเอามาให้ฉันดูหน่อยสิ
ฟีฟ่า มันเป็นกระเป๋าของพี่สาวฉันจริงๆนะเว้ย
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ตั้ง นี่มันเป็นกระเป๋าที่ ฉันซื้อให้น้องสาวของฉันในวันเกิดของเขานี่ น้อยไอ้ตั้ง แม้แต่น้องสาวของฉันแกก็ เฮ้ย มะนาวมะนาว เลยมะนาวแกอยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มะนาว
พี่ฟีฟ่าคะ หนูกับเขา พวกเราสองคนจริงใจต่อกันนะคะ
เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน กับน้องสาวของฉันเป็นแฟนกัน คนเป็นพี่อย่างฉันเนี่ย ก็ต้องดีใจสิ <laughs> ใครขอให้เราสองคนเป็นเพื่อนกันล่ะใช่ไหม
ที่รักคะ ไหนคุณบอกว่าจะออกมาซื้อแชมพูทำไมออกมาซื้อนานจังเลยล่ะคะ
พี่นัน ฟีฟ่า นี่ แกกับพี่สาวของฉัน
เออ <laughs> ใช่ ฉันกับพี่สาวของแก เราก็เป็นแฟนกันนะ
ฮะ